มันไม่มีงานทำเช้าๆมา รดน้ำต้นไม้ก็เลี้ยงไก่จิบกาแฟไปก็ได้
สวัสดีค่ะดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ เดี๋ยววันนี้เรา จะมาค้นหาไข่ไก่ต๊อกกันนะคะ จริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ย ช่วงฤดูฝนเนี่ยไก่ต๊อกจะเริ่มไข่นะคะ ไก่ต๊อกจะเริ่มไข่ แต่ดวงดาวฟาร์มแปลกใจที่ว่าเอ๊ะทำไม ในคอกไก่ มันไม่มีไข่ไก่ต๊อกปกติแล้ว เขาน่าจะไข่นะคะเพราะฝนตก เดี๋ยววันนี้เราไป เลาะดู ไก่ต๊อกกันนะคะ ว่าเขาจะไข่ที่ไหนกันนะคะ ปกติแล้วไก่ต๊อกเนี่ยเขาจะไข่ตามป่าที่มันรกๆนะคะ ตามป่าที่มันรกๆ คุณมาลีช่วยแม่หาไข่ไก่ต๊อกหน่อยค่ะ ที่มันรกๆนะคะ ที่มันมีอะไรที่มันรกๆเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง เนาะ
แม่มันดูตรงนี้มันมีปะ แม่แม่แม่ แม่แม่มาดู ตรงนี้ตรงนี้
อ้าว โอ้โห
อุ้ยเยอะมาก โดนฝนไหมเนี่ย
เอ้า
โอ้ย เออเอออุ้ยหนามนะ
เดี๋ยวนะ เขาจะแอบไข่ตรงนี้โอ้
เยอะมาก
กี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวน้องมะลิ ไข่อุ้ยหนามไข่นานยังเนี่ย ฝนตกใส่เมื่อวานแน่เลย น้องมะลิไปเก็บแบตะกร้ามาไปลูกปะ แต่ว่าเราต้องเอาไปเช็คก่อนนะคะว่าได้ไหมนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่ตัวที่ไข่ทับๆกันนะคะเดี๋ยวเราจะ วิธีการนะคะเราจะ ไม่นำเข้าตู้ก่อนนะคะเราจะนำไข่พวกนี้มาเช็คส่องดูก่อนเพื่อหาเชื้อตัวไหนเสียแล้วก็คัดทิ้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บไข่ไก่ต๊อกนะคะนำไปตรวจเช็คก่อนนะคะเดี๋ยวให้น้องมะลินับนะว่ากี่ฟองเดี๋ยวเดินล้อหาอีกทีหนึ่งนะคะ